สวัสดีครับ วันนี้ผมไอซ์จากช่อง Mazda by Ice นะครับ Mazda พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์เดี๋ยววันนี้ไอซ์จะพาเยี่ยมชมโชว์รูม โชว์รูมนี้จะอยู่ที่ เส้นเกษตรนวมินทร์ตมที่ 72 นะครับ ก็ข้างหลังไอซ์พอดีมีรถสต็อก ลงมาสต็อกใหม่ แล้วก็เดี๋ยวจะมีรถใหม่ส่งมอบอยู่เต็มเลยวันนี้ เดี๋ยวพาไปดูกันว่ามีรุ่นไหนลงบ้าง แล้วก็รอส่งมอบตกแต่งอะไรไปบ้าง แต่ละรุ่นแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวจะพาชมคร่าวๆครับ โอเค อันนี้ก็จะพาดู เส้นถนนหน้าโชว์รูมก่อนนะครับ ก็จะอยู่ที่ ตอม่อที่ 72 นะครับ เลขที่ตอม่อตอนนี้อาจจะโดนต้นไม้บังนิดนึง แต่ถ้าลูกค้าเดินทางมา สังเกตนี่เลยครับ อยู่ติดกับโรงแรมสกายโดม จะเจอมาสด้าพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์เข้ามาถึงมีที่จอดรถลูกค้าเลี้ยวเข้ามาจอดได้เลยนะครับ โดยปกติตัวนี้จะเป็นที่จอดรถลูกค้านะ แต่ตอนนี้พอดีรถลงสต็อกมาเพิ่มเยอะเลย เดี๋ยวพาไปดูกันว่า อันเนี้ยเป็นรุ่นไหนอย่างคันนี้จะเป็น CX3 โมเดล 2022 นะครับ ตัว Comfort ที่รถหายากๆ รอคิวกันนานๆ ตอนนี้สีเทา คันนี้ลงเทรลเลอร์มาน่าจะมีเจ้าของแล้วนะครับ ตัว Comfort ที่สังเกตเลยก็จะเป็นล้อ 18 นิ้วแบบนี้ มีเส้นโครเมียมชายกันชนด้านหน้าด้านข้างแบบนี้ นะครับ มีคันต่อมานี่ก็ จะเป็น CX3 เหมือนกันสีขาวมุกคันนี้เป็นตัว Comfort เหมือนกัน นะครับ ส่วนรีวิวไว้ทำไว้แล้ว CX3 Comfort เป็นยังไง ลองติดตาม ดูคลิปวิดีโอกันได้ไอ้ทำคลิปให้ดูเรื่อยๆ คันนี้ CX3 อีกแล้วครับ ลงมาสีแดง นะครับ คาดว่า CX3 ทุกคันครับที่ลงมา จะเป็นรถที่มีเจ้าของทั้งหมดแล้ว เพราะรอคิวกันนานมากนะครับ หรือท่านไหนสนใจ CX3 อยู่ รอคิวนาน ลองทักเข้ามาสอบถามกันก่อนนะว่าไอพอมีคิวว่างไหมสำหรับรุ่นนี้นะ รุ่นสุดฮอตตอนนี้ อย่างคันนี้ก็จะเป็น cx30 สี Poly Metal Grey ครับ เพิ่งลงใหม่ รถที่ลงสต็อกเนี่ย สังเกตภายนอก โรงงานเขาจะ mark สติกเกอร์สีขาวกันรอย piano black ไว้ให้แบบนี้นะครับ ก็ถ้าใช้งานจริงก็แนะนำติดสติกเกอร์ใสกันรอยเพื่อได้ใช้งานง่าย รถออกจากโรงงานไม่มีกรอบป้าย ไม่มีฟิล์ม ไม่มีกันสาดไม่มีอุปกรณ์ตกแต่งอะไรทั้งนั้น ส่วนที่เหลือทางโชว์รูมจะจัดการให้ทั้งหมดนะครับ ก็เข้ามาคุยกันว่าลูกค้าอยากซื้อชิ้นไหนติดตั้งเพิ่มเติม หรือทางไอซ์แถมอะไรให้ได้บ้าง แถมไหวไหม แถมไม่ไหวจะติดเพิ่มชิ้นนู้นชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่ นะครับ อันนี้ก็ cx30 สีดำออกแดดนะครับ คันนู้นสีโพลี แต่คันนี้ไม่เกี่ยว คันนี้รถเซลล์พี่หน่อยนะครับ รถส่วนตัวรถใช้งานแกเอง เซลล์มาสด้าขับรถมาสด้าครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของพี่ไก่พี่รปภที่คอยดูแลลูกค้าเวลาเข้ามา service นะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันต่อว่าตอนนี้พอดีมี รถทดลองขับลงใหม่เป็นมาสด้า3สีตอนนี้รถทดลองขับเกือบจะเป็นสี Platinum Quartz ทุกคันเลยนะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของ รถทดลองขับกันอีกที แต่ ด้านซ้ายมือไอ้ตัวนี้ คันนี้รอส่งมอบมาด้า2มาด้า2รอส่งมอบ เดี๋ยวมีคันไหนรอส่งมอบแต่งอะไรไปมั่ง ใส่ชุดแต่งแบบไหน เดี๋ยวพาไปดูกันอีกทีครับ นี้เรามาดูรถมาด้า3ตัวท็อป SP สีใหม่ Platinum Quartz นะครับ สังเกตตัวรถทดลองขับเนี่ยครับ ทาง Mazda เรา จะติดคำว่า Skyactiv Technology ไว้ข้างรถ เราจะไม่ใช้คำว่ารถทดลองขับ Test Drive หรืออะไรนะครับ ถ้าลูกค้าเห็นตามท้องถนน รถที่ติดคำว่า Skyactiv Technology แบบนี้คือรถทดลองขับของทาง Mazda เรานะ อันนี้เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคย รถทดลองขับ รถ demo ทาง Mazda ก็จะให้มาเปล่าๆแบบนี้ไม่มีอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมใด ๆ มา อันนี้เป็นสีกระจกเดิมไม่ได้ติดฟิล์ม ส่วนซันรูฟจะเป็นกระจกที่มืดอยู่แล้วเหมือนติดฟิล์มประมาณ 40-60% อยู่แล้วนะครับ คันข้างๆจะเป็น CX3 Comfort สี Platinum Quartz นะครับ ที่อยู่ในคลิปรีวิว CX3 ที่ไอ้ทำไว้ ลองไปหาดูกันได้ ส่วนคันนี้ จะเป็น cx30 สีเทา Machine Grey นะครับ ก็ตัวนี้น่าจะเบิกรถรอติดฟิล์มติดตั้งอุปกรณ์อะไรต่างๆ พร้อมส่งมอบลูกค้า แล้วก็คันนี้รอส่งมอบเหมือนกัน สี Platinum Quartz ติดฟิล์มแล้วติดกันสาดแล้วคันนี้ ส่วนคันนี้สวยเลย เป็น Mazda 3 นะครับ น่าจะเป็นตัว S นะ เพราะยังไม่มีซันรูฟตัวนี้ เป็น Mazda 3 สี Sonic Silver นะครับ เป็นสีที่ลูกค้าถามหาน้อย แต่อยากให้ลองดูตัวจริงสวยมากนะครับ อย่างคันนี้ติดสเกิร์ต Extreme รอบคันเพิ่มเติม สเกิร์ตหน้า สเกิร์ตข้าง สปอยเลอร์หลัง นี่ สปอยเลอร์หลังเป็นแบบติดเพิ่มมาอีกชั้นหนึ่งแบบนี้ นะครับ โอเค ด้านหน้าก็จะเป็นรถเซลล์พี่หน่อย รอส่งมอบ CX3 Comfort สีดำนะครับ รู้สึกว่าคันนี้เคลือบแก้วไปด้วย โอเคอันนี้ก็จะ ย้ายรถเข้าโชว์รูมจัด display ในโชว์รูมใหม่นิดหน่อย เดี๋ยวไอซ์พาไปชมกันต่อครับว่ามีอะไรบ้างในโชว์รูม อันนี้ก็จะเป็นการจัด display บนโชว์รูมใหม่นิดหน่อยนะครับรถเราจะหมุนเวียนไปเรื่อยๆ นะครับก็จัดที่จอดรองรับลูกค้ารถจอดสวยๆรถสะอาดสะอาดลองเข้ามาชมกันก่อนได้นะครับ โอเคเดี๋ยวจัดเสร็จแล้วว่ากันอีกที โอเคจัดโชว์รูมเสร็จแล้วครับเดี๋ยวพาไปดูกันต่อว่าข้างหลังรถแต่งแล้วรอส่งมอบมีอะไรกันบ้าง คันนี้ครับเป็น BT Cab ตัวเตี้ยนะครับคันนี้แต่งไว้โชว์ว่าเราเปลี่ยนล้อแม็กได้ นะครับติดดีฟี่ให้ลูกค้าได้ก็ BT ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่จริงๆเป็นรถที่ดีนะอะไรใช้เทียบเคียงได้เลยกับยี่ห้อเจ้าตลาดแต่ว่า ก็จะไม่ค่อยเป็นที่นิยมแต่ถ้าใครชอบความแตกต่างจริงๆรถมันสวยนะหน้ามันเหมือน CX5 อยู่ในตัวกระบะลุยๆซิ่งๆแบบนี้ก็ทำได้ถ้าใครสนใจก็ลองทักเข้ามาดูได้ครับ ก็นี่เป็น Mazda 2 ตัว C เบิกมา รอติดตั้งอุปกรณ์ นี่รถลงจากเทรลเลอร์จะมีหูลากมาอย่างนี้นะครับอันนี้รถเปล่าๆเดิมๆโรงงานไม่มีกันศาสตร์ไม่มีถาดท้ายไม่มีอะไรให้มานะครับ เปิดมาเป็นแบบนี้โรงงานเขาจะติดผ้ายางมาให้อยู่แล้วผ้ายางที่เราใช้กันนะมากับโรงงานเลยนะครับ ในส่วนของห้องส่งมอบของเรานะครับจะเป็นห้องแอร์ นะครับมีติดไฟไว้ให้พี่ช่างติดฟิล์มได้อย่างละเอียดขัดเคลือบสีดูเงาดูแสงได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น Mazda 2 ตัวนี้นะตัวนี้เป็น S Leather สีดำ5ประตูติดฟิล์มดำติดคิ้วกันสาดเรียบร้อยรอส่งมอบ นะครับ อันนี้ลูกค้าอยากดูตัวจริงรุ่นไหนสีไหน ทักกันเข้ามาก่อนเผื่อว่ามีรถรอส่งมอบแบบนี้ หรือรถในสต็อกรุ่นและสีตัวจริงที่ลูกค้าอยากดูไอซ์พาไปดูได้นะครับลองเช็ครุ่นกับสีมาก่อนเวลาจะเข้ามาดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็น CX30 สี Machine Grey อันนี้ขัดเคลือบสีเรียบร้อยแล้วเห็นไหม สี Machine Grey Mazda จะเพิ่มราคา 15,000 บาทในรถใหญ่อย่าง CX30 ขึ้นไปนะครับ เห็นไหมว่าสีมันจะเงาฉ่ำกว่าสีเทาดำของรถทั่วๆไป มันจะฉ่ำมากครับสีเทาดำของ Mazda ค่าสีเขาเลยจะเพิ่มราคานิดหนึ่งนะครับ โอเคตัวนี้ก็จะเป็น ห้องรับรองลูกค้า นะครับของเราก็สะดวกสบายกว้างขวางแอร์เย็นมีทีวีให้ดู เดี๋ยวไปดูมุมเครื่องดื่มของทาง Mazda พระนครเกษตรนวมินทร์ อันนี้ก็จะเป็นตู้ป๊อปคอร์นขนมปัง ขนมขบเคี้ยวรองท้องเล็กๆน้อยๆเครื่องชงกาแฟนะครับ ของเราจริงๆมีไส้กรอกขนมจีบด้วยแต่ว่าลูกค้าน่าจะกินหมดแล้วหรือลูกค้าท่านไหนมาเช้าๆยังไม่ได้ทานอะไรเรามีโจ๊กมีมาม่าให้ทานรองท้องก่อนได้นะครับ อันนี้ตู้เครื่องดื่มกับของหวาน ลูกค้าท่านไหนเข้ามา service หยิบฟรีได้เลยนะโค้กแฟนต้า อันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ฝ่ายขายนะครับโชว์รูมที่เราเพิ่งจัด display ใหม่เมื่อกี้เดี๋ยวไอ้พาไปดู ด้านหลังต่อครับ อันนี้เป็นข้อแนะนำนะครับสำหรับลูกค้าที่เข้ามา service กับทางเราก็เดี๋ยวพี่ไก่ หรือพี่หมายนะครับจะนั่ง standby อยู่ด้านหน้าเขาจะเตรียมรับรถลูกค้าจดเลขทะเบียนที่นัดหมายไว้แล้วเขาก็จะชี้มาบอกว่าให้ขับรถมาทางนี้ นะครับก็จะเป็นจุดจอดรถจุดตรวจรับรถเดี๋ยวทางพี่ SA เขาจะเดินมา เข้ามาเสร็จจะเจอพี่หมายพี่รปภ.อีกคนนึงนะครับเขาจะแนะนำว่าติดต่อนัดหมายไว้กี่โมงตามตารางนัด ก็มี PSA คอยต้อนรับให้บริการนะครับ แนะนำว่าลงคิวนัดหมายไว้ก่อนนะครับพี่ service เขาจะได้รู้ว่า ทะเบียนนี้ เข้ามาทำอะไรใช้เวลาเท่าไหร่นะครับอย่างนี้ลูกค้า service ก็รอ service อยู่ของมาสด้าพระนครเรานะครับมีขายรถใหม่เมื่อกี้ข้างหน้า ฝ่ายศูนย์บริการ คอย service หลังการขายลูกค้าให้อยู่แล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นรถจอดรอล้างอะไรเงี้ยนะครับด้านซ้ายจะเป็นโรง service โรง service อันนี้ก็อาจจะถ่ายให้ดูนิดนึงเป็นพื้นที่ของพี่ช่างเขานะครับ ก็มีช่องจอดเยอะนะครับ ช่องจอดเยอะรอคิวไม่นานลองโทรกันเข้ามาร้านหมายก่อน หลัง service เสร็จแล้วหรือรถใหม่ก่อนส่งมอบเนี่ย เราก็จะให้พี่เอ พี่ที่คอยดูแลเรื่องความสะอาดให้เราด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นล้างดูดฝุ่นขัดสีตัดเตรียมรถใหม่หรือเคลือบแก้ว อีกก็จะเป็นร้านซัพพลายเออร์ข้างนอกเข้ามาทำให้เรานะครับในส่วนของเคลือบแก้ว อันนี้ก็จะเป็นล้างรถนะครับ แล้วก็ทางมาสด้าพระนครเกษตรนวมินทร์เรา มีศูนย์ซ่อมตัวถังและสีนะ นี่ก็จะเป็นพื้นที่ของพี่ช่างไม่อยากเข้าไปรบกวนเขา แต่อุปกรณ์และ เครื่องมือช่องจอด ทำสีห้องอบห้องสีตามมาตรฐานพร้อมครับ เราไม่ได้ขายอย่างเดียวเรามีการ service ให้หลังการขายซ่อมตัวถังและสีดูแลลูกค้าที่ออกไปกับเรา ออกทางมาสด้าเกษตรนวมินทร์ให้พร้อมนะครับ ส่วนอันนี้แวบๆเพื่อนบ้านฟอร์ดจริงๆเนี่ยเขาเป็นฟอร์ดพระนครเหมือนกันนะบริษัทเดียวกัน ในเครือพระนครมีหลายยี่ห้อครับ อย่างข้างหน้าก็จะเป็นมิตซูเขาก็มาฝากจอดสต็อกรวมๆกับฟอร์ดมิตซูแต่ทางไอเองอาจจะดูแลในส่วนของ Mazda เห็นตึกๆนี้ไหม จะเป็นสต็อกของทาง Mazda พระนครสาขา เกษตรนวมินทร์เราจะสต็อกรถในที่ร่มมีหลังคามีลิฟต์ให้ไม่มีใครไปยุ่ง นะครับ เก็บรถสต็อกอย่างดีไม่ได้จอดตากแดดแต่ช่วงนี้รถลงสต็อกเยอะนิดหนึ่งอาจจะล้นออกมาหน้าลิฟต์หน่อยนะ เดี๋ยวก็จะจัดการขึ้นลิฟต์ให้เรียบร้อย ถ้าในส่วนตรงนี้ไม่พอจะมีด่านฟ้าตรงนู้น ของอู่ตัวถังและสีไปฝากเขาจอดได้ นะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นพาทัวร์โชว์รูมนะครับเริ่มจาก หน้าโชว์รูมว่าหน้าโชว์รูมอยู่ด้านไหนเดินทางมายังไงนะครับแล้วก็พาดูในส่วนของรถใหม่ ศูนย์ service นะครับศูนย์ตัวถังและสีว่าเราเก็บสต็อกรถยังไง อันนี้เป็นข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจว่าลูกค้าจะออกรถ Mazda สักคันหนึ่งเนี่ย มาออกที่ ICE Mazda by ICE จะได้บริการยังไงมีอะไรหลังการขายรับรองบ้างนะครับ โอเคถ้าใครสนใจก็ฝากติดตามเพจนะครับ Facebook Mazda by ICE หรือช่อง YouTube ตัวนี้เลยก็ได้นะครับไอซ์จะทำอย่างเงี้ยคลิปอย่างเงี้ยเรื่อยๆเผื่อลูกค้าท่านไหนกำลังสนใจหรือสนใจ Mazda อยู่แล้วก็ลองทัก ไอซ์เข้ามาก่อนก็ได้นะครับปรึกษาก็คือเบอร์ติดต่อไอซ์โดยตรงจะอยู่ 0897989999 search เบอร์นี้ผ่านไลน์จะเจอไลน์ไอซ์เลยนะครับลองทักเข้ามาคุยมาสอบถามกันก่อนได้อยากดู รุ่นไหนสีไหนตัวจริงนะครับ สต็อกมีนะครับหน้าโชว์รูมมันจะมี display จำกัดนิดนึง 8-9 คันอาจจะได้ไม่ทุกรุ่นทุกสีแต่อยากดูสีไหนเดินมาข้างหลังครับจะเจอรถอีกเยอะแยะไอซ์พามาชมได้ ถ้าอย่างนี้ถ้าวันนี้ยังไงเดี๋ยวไอซ์ขอลาไปก่อนถ้า ยังไงฝากกดติดตามช่อง Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ